สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเสียงชายแดนเสียงตชดตำรวจป่าผู้ภักดีผู้ได้รับฉายาว่านักรบตำรวจ ตำรวจตระเวนชายแดน ออกอากาศทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ตชดจังหวัดยโสธร นำเรื่องเล่าข่าวดีมาฝากพี่ตอนน้องของเฮาอีกเช่นเคยหาช่วงรายการน้ำกัน หนึ่ง ภาพเก่าเล่าความหลัง สอง เสียงชายแดนเสียงธรรมตำรวจป่า สาม ตระเวนข่าวชาวตชด สี่ ข่าวทั่วทิศฮิตทั่วไทยจ้องหน้าจอต่อหน้าหนึ่ง ห้า เห็ดอยู่เห็ดกินเงินทองของมายาข้าวปลาคือของจริงอย่าลืมกดติดตาม Facebook เสียงชายแดนแฟนเพจ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ตชดจังหวัดยโสธรด้วยนะขอรับ พันตำรวจเอกรินวัฒน์ผู้วัฒนาติการ ผู้กำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ ยี่สิบสอง อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานีทำหน้าที่ผู้อำนวยการสถานีมองนี้ไปพร้อมกัน มอบความสำคัญให้ผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยดำเนินรายการครับ ช่วงแรกจากทางรายการมือนี้ภาพเก่าเล่าความหลัง เรื่องการแพร่ระบาดของโรคโควิดรอบสอง ที่มาตามตะเข็บแนวชายแดน ฟังทั้งพูนล่ะครับทางประเทศไทยกับประเทศพม่า ทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองฝ่ายสาธารณสุขตำรวจตระเวนชายแดนครับต้องเร่งหามาตรการในการป้องกันปราบปราม ผู้สื่อข่าวรายงานเข้ามาบอกว่าการปิดกั้นพื้นที่จุดผ่านแดนโดยเฉพาะอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรี และจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ มื้อนี้ต้องคุมเข้มอย่างเข้มงวดเป็นพิเศษ เพราะว่าสภาพพื้นที่นี้เอื้ออำนวยต่อการลักลอบเข้ามายังประเทศบ้านเฮา โดยเฉพาะครับในช่องเขาตะโกบน ในอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีเคยถูกใช้เป็นเส้นทางลำเลียงสินค้าทางด้านการเกษตรจากฝั่งเมียนมาเข้ามาขายในฝั่งไทยแต่วันนี้เส้นทางนี้ถูกปิด ถูกปิดกั้นแล้วนะครับด้วยรั้วลวดหนาม ถึงสองชั้นเช่นเดียวกันกับที่บริเวณช่องเขาตะโกล่าง ตะโกปิดทองและห้วยสุดเพราะว่าช่องทางนี้นะครับมีการข้ามไปข้ามมา ซื้อขายผักนะครับแต่วันนี้นะครับต้องห้ามบุคคลภายนอกเข้าออกและ เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อ เพื่อป้องกันการระบาดของเชื้อโควิดรอบสองนะครับอันนี้ก็เป็นห่วงอยู่ ไทยพม่า วันนี้ก็มีพี่น้องชาวพม่านะครับเขามาค้าขาย ขายแรงงานเป็นบ่อเงินบ่อทองนะครับประเทศไทยเฮาก็ได้ ผู้ใดก็อยากมา มาขายแรงงานมาซื้อมาค้ามาขายเพราะค้าในตลาดแถวนี้แม่นเบิดเด้ครับ ถ้าท่านไปเที่ยวท่านสิฮู้แล้วครับว่าไปซื้อตำบักหุ่งก็ต้องไปซื้อกับคนพม่าแหละครับคู่มือนี้แถวตามแนวชายแดนเฮาเป็นแนวนั้นไปนะครับ สี่ช่องทางในจังหวัดราชบุรียังมีอีกอย่างน้อย สิบแปด อ่า สิบสาม ช่องทางนะครับที่ใส่ในการลักลอบเข้าประเทศแน่ แต่เพราะ ภูมิประเทศ มันเป็นภูเขาครับ ทำให้เส้นทางนี้ถูกใช้น้อยกว่า แต่ก็มีบางกลุ่มนะครับที่เดินเท้าลัดเลาะมาตามแนวชายชายแดนตามสันเขาข้ามแดนมา ช่องทางที่เขาเปิดให้นี่ อย่างถูกต้องนี่ก็เข้ามาอยู่ครับแต่เข้ามาน้อย เพราะเขาก็รู้นะครับว่าถ้าเข้ามาปุ๊บนะฮะจะต้องถูกมุตะเฮานี่ครับตรวจอย่างหนักเลยทีเดียว ครับ เขาเจ้าก็ขั้นขั้นเขามาโดยผิดกฎหมายเขาเจ้าก็ พักไสไล่ส่งไปนะครับบ่อยากเป็นภาระในการนำส่ง ต้องนำส่งได้ครับต้องมาเข้าคุกต้องมาเข้าตารางมากินข้าวกินปลามาให้เฮาดูแลอีกโอ้ยหลายสิ่งหลายอย่างครับ เอาคนป่วยมาป่วยอีกเฮาก็ต้องพักนะครับพักออกไปซะก่อนในระยะนี้ ที่สำคัญก็คือมีบางกลุ่มครับที่ลักลอบเข้ามาตามแนวชายแดน เจ้าหน้าที่ต้องจัดชุดลาดตระเวนไว้คอยสกัดกั้น แต่ในทางปฏิบัติค่อนข้างยาก มันมีอุปสรรคเยอะเพราะผู้ที่อาศัยในฝั่งไทยและฝั่งเมียนมาบริเวณตะเข็บชายแดน มีไม่น้อยนะครับที่เป็นกลุ่มเครือญาติกัน สองฝากฝั่งเป็นกลุ่มเครือญาติกัน มาหลบซ่อนอยู่ทั้งพี่ มาหาพี่หาน้องอยู่ทั้งพี่นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับตลอดแนวตะเข็บชายแดนฝั่งตะวันตกนะครับตั้งแต่จังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีเพชรบุรีและประจวบคีรีขันธ์ ถูกใช้เป็นเส้นทางข้ามแดนได้ทั้งหมดนั่นแหละครับ แต่ที่พบมากที่สุดก็คือจังหวัดกาญจนบุรี ผู้ใดเคยไปเที่ยวจังหวัดกาญนะครับเห็นบ่ ผมไปหลายเทื่ออยู่ครับ <laughs> โอ้ไกลประเทศพม่าคือว่าแล้วเนาะ มีช่องทางธรรมชาตินะครับที่สามารถข้ามไปข้ามมาได้สามอ่ะสี่สิบสามช่องทางครับ อำเภอสังขละอำเภอไทรโยคทองผาภูมิและก็ เมืองกาญจนบุรีนี่ก็บ่อึด ผู้ใช้เส้นทางหลบหนีเข้าเมืองเพราะเป็นที่ราบ โดยพื้นที่ใกล้ด่านเจดีย์สามองค์ในอำเภอสังขละนะครับ ซึ่งติดกับอ่าซึ่งติดกับเมืองพญาตองชู ที่พบ ผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า คนแรก เมื่อวันก่อนๆนั่นแหละครับ พบปัญหาการลักลอบเข้าเมืองมากที่สุดตามแนวชายแดนฝั่งตะวันตกก็ที่ตรงนี้แหละ แถวอำเภอสังขละนี่ครับด่านเจดีย์สามองค์เนี่ย ส่วนการให้ไม่ส่วนการห้ามไม่ให้พี่น้องประชาชนทั้งสองประเทศนะครับไปมาหาสู่กันนี่ ก็ทำได้ค่อนข้างยากลำบาก แต่ก็ทำ เมื่อมีคำสั่งปิดด่านจึงพบปัญหาลักลอบเข้าเมืองมาแทน ปิดไว้บ่ให้เข้าเพิ่นก็หลอดเข้ามาหลอดหัวเข้ามา ลักเข้ามานะครับ คนจอบกับคน <laughs> คนจอบลักกับคนจอบลอย <laughs> เออเขาเผลอเขาก็เข้ามา นี่แหละครับมันก็เลยเป็นปัญหาเนี่ย แม้ว่าเจ้าหน้าที่จะพยายามทำรั้วหนามไปปิดกั้นช่องทางธรรมชาติไว้แล้วแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะปิดกั้นได้ทั้งหมด เพราะแนวชายแดนสี่จังหวัดเนี่ย ติดกับเมียนมาครับมีระยะทางมากกว่าเจ็ดร้อยกิโลนะครับฝั่งนี้ ซึ่งขณะนี้ครับเจ้าหน้าที่ก็กำลังทำงานหนักเลยทีเดียวนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตำรวจตระเวนชายแดน นะครับทหารนะอาสาสมัครทหารพรานนะครับวันนี้ ด้านนี้โอ้ทำงานทุกวันเลยนะครับอ้าวให้กำลังใจครับนั่นคือภาพหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะถือว่าเป็นภาพเก่า เพราะว่าเอาเรื่องเก่ากลับมาฉายรอบสองแล้วนั่นก็คือเรื่องโควิดการ์ดอย่าตกนะครับเว้นระยะห่างนะไปไสมาไสกับใส่ผ้าปิดจมูกน้ำแน่ ครับได้ผลอยู่ครับได้ผลอยู่ เพราะว่าตามที่คุณหมอเพิ่นบอกว่าโอ้คนป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจนี่ลดลงไปหลายว่าซั่นนะฮะ เพราะว่าเฮาได้ใส่ผ้านี่แหละครับปิดปากปิดจมูกนี่แหละครับในการไปเข้าตลาดไปเข้าร้านสะดวกซื้อ นะครับไปชุมชนต่างๆไปวัดวาอารามไปโรงเรียนเฮาก็อย่าลืมครับพกติดตัวไปคล้องข้อไปพร้อมนำมาใช้ได้ทุกเมื่อนะครับอ่ะขอให้ตลอดปลอดภัยทุกท่านทุกคนผู้ใดได้ยินเสียงนี้อยู่แล้วก็อย่าลักลอบเข้ามาได้ครับเด้อ เมืองไทยตอนนี้กำลังเข้มงวดอยู่ตามแนวชายแดนนะครับผม เข้าสู่ช่วงที่สองจากทางรายการครับ เราคิดอย่างไรเป็นอย่างนั้น ขอคิดคำคมในการพัฒนาชีวิตจิตใจนำมากล่าวอ้างเพื่อให้พี่น้องของเฮาได้มีกำลังใจสู่เวียกสู่งานกันอีกต่อไป ความล้มเหลวความผิดหวังสมหวังเสียใจนะครับความทุกข์ยาก มันเป็นบรรทัดฐานแห่งการที่เฮาเกิดมาเป็นมนุษย์จะต้องเจอเจอแล้วเราแก้ปัญหาอย่างไร บางคนหาทางออกบ่ได้นะครับ เข้าทางไหนออกทางนั้นคือเพิ่นว่าล่ะครับแต่ว่ามันหาการกลุ่มเข้ามามันหนักหาไผบ่เห็นน่ะนะครับผม คำเหล่านี้แหละ ข้อคิดเหล่านี้แหละนะครับคอยสะกิดใจเราให้ลุกขึ้นมาสู้เขาอยู่ได้เราก็อยู่ได้นะครับ มื้อนี้ก็บอกว่า จงล้อมกรอบตัวคุณด้วยคนที่ทำให้คุณมีความสุข ฟังว่าล้อมกรอบนะครับยังบ่ทันได้อ่านขังใส่ซุ่มได้นี่ <laughs> ล้อมกรอบนะครับก็เฮาก็อยู่ในแวดวงของคนที่ฮักเฮา อันดับแรกก็ครอบครัวลูกเมียสามีภรรยานี่แหละครับ ที่หมายมั่นปั้นมือ มาอยู่นำเขาแล้ว มา หวังพึ่งเขาแล้ว ฮักกันแล้วชอบกันแล้วนะครับเป็นบ้านเป็นครอบครัวแล้วออกเฮือนแล้วนั่นแหละครับจงล้อมรอบ ตัวคุณ ด้วยบุคคลเหล่านี้ คนที่ทำให้คุณหัวเราะได้ ก็ครอบครัวนี่แหละ หมู่นี่แหละครับบนว่ามวนแต่ย่ามกินเหล้าคนที่เป็นผู้ช่วยคุณเมื่อคุณต้องการมีบ้างไหมมองเห็นบ้างไหม เห็นตั้งแต่ผู้เฒ่าอยู่เฮือนแล้ว คนที่ใส่ใจคุณอย่างจริงจังมีบ้างไหม เจ็บหัวตัวห่อนเป็นไข้ผู้ใดมาเสียดขี้ไห้นะครับผู้ใดมาค้ำขี้ไห้ ต้องพิจารณานะครับ พวกเขาเป็นคนที่มีคุณค่าในชีวิตของเรา ในขณะที่คนอื่นๆ เป็นแค่คนผ่านไปและก็ผ่านมา ลูกหลานครับส่งเราถึงโรงพยาบาลส่งเราถึงเมรุเผาศพนะครับ แต่เพื่อน ไปเยี่ยมเฉยๆนะ จะไม่เหมือนบุคคลเหล่านี้นะครับฉะนั้นแหละครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายลูกหลานลูกเมีย สามีนะครับคือผู้ที่ใส่ใจคุณมากที่สุดอย่าทิ้งเขา จงให้ค่ากับสิ่งที่มีค่า คนสัตว์เวลาสิ่งแวดล้อม ไม่ใช่เงินไม่ใช่เงินตราสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความต้องการ สิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นสิ่งบ้าบอคอแตก ที่มนุษย์อุปโลกกันขึ้นมา เฉยๆหรอกนะครับมันไม่ใช่นะครับ เป็นยังไงครับสัตว์ก็คือสัตว์แม่นบ่ล่ะครับ แต่วันเวลาเนี่ยมันก็คือสิ่งที่เป็นธรรมชาติแต่เงินตราครับที่เรา กำหนดมันขึ้นมาเรื่องของศักดิ์ศรียศถาบรรดาศักดิ์เราก็กำหนดขึ้นมา ความอยากนะครับมันเกิดขึ้นมาจากตัณหาราคะทั้งหลายนี่นะครับ รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสเนี่ย เราก็ไปยึดติด แต่บอกไว้เลยครับสิ่งเหล่านี้แหละครับมันบ้าบอคอแตกที่มนุษย์อุปโลกหลอกกันขึ้นมาผลสุดท้ายแล้วก็ วุ่นวายอยู่กับเรื่องเหล่านี้นะครับ เพื่อ กด ให้คนที่คุณรู้สึกต่ำกว่า เอาอย่างนี้ครับ ดวงดาวไม่ได้มีดวงเดียวบนท้องฟ้าจริงไหมครับ ความสุขก็ไม่ได้มีครั้งเดียวในชีวิตหรอก ดวงดาวไม่ใช่ทั้งหมดของท้องฟ้า ความทุกข์ก็ไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตเช่นเดียวกัน เพียงเข้าใจ อะไรมันก็ดีขึ้นนะครับด้วยความปรารถนาดีจากทางรายการเสียงชายแดนเสียงตชดยังอยู่เคียงข้างคุณเสมอครับผม การมีชีวิตการได้ชีวิตมาครับมันก็ต้องดำเนินไป จงเข้มแข็งให้พอที่จะเผชิญหน้ากับความจริง จงฉลาดให้พอ ถ้าไม่พอถ้าไม่เข้มแข็งพอถ้าไม่ฉลาดพอเราก็ต้องไปเพิ่มเติมเราต้องไปเรียนรู้นะครับ เราต้องสร้างตัวเองขึ้นมา ที่จะรู้ว่าเราไม่ได้รู้ทุกอย่าง และจงรักตัวเองให้เป็น รักตัวเองให้พอเชื่อว่าคุณจะก้าวข้ามผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้ ปัญหายังเฮาก็ก้าวข้ามไปได้ครับเพราะว่าเฮาก็ฉลาดพอเพราะว่าเฮาก็เข้มแข็งพอนั่นเอง ส่งท้ายด้วยบทความนี้นะครับการมองโลกในแง่บวกก็คือการมองโลกในแง่ดีนี่แหละ อันใดเกิดมันก็เกิดอันใดมามันกันมา แก้ปัญหาใดก็แก้แก้ปัญหาบ่ได้ก็สร้างหัวมัน การมองโลกในแง่บวกคือการสร้างพลังบวก ให้กับตัวเองที่ง่ายที่สุด เราเลือกที่จะมองสิ่งดีๆและให้เรื่องราวเหล่านั้นเป็นพลัง ให้กับเราเรามองเห็นคุณค่าของชีวิตและเชื่อว่าการรักตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เราเข้าใจว่าความทุกข์เป็นธรรมดาอย่างหนึ่งของชีวิตที่จะ ไม่อยู่กับเราตลอดไป จงเข้าใจนะครับจงเข้าใจสิ่งนี้ ผู้ลางคนบ่เข้าใจนะมันก็เมื่อยครับ <laughs> จงเข้าใจว่าความทุกข์มันเป็นธรรมดามันเป็นธรรมชาติมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป แม้นเฮานั่งอยู่ซื่อๆมันก็เบิดไปดอกครับความทุกข์นั่น บ่ต้องไปดิ้นรนบ่ต้องหาวิธีดับทุกข์หยังยากดับอยู่ที่ตัวเราเองนี่แหละนะครับ หนึ่งชีวิต ที่ความทุกข์อยู่กับเรามันไม่ได้อยู่ตลอดไปแล้วครับเดี๋ยวมันก็ไปเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์มันสลับสับเปลี่ยนกันอยู่นี่แหละ อ่ะตรงเข้าใจตามนี้นะครับแล้วเราจะอยู่อย่างมีความสุขในวันที่เราลำบากขอบคุณมากครับ เข้าสู่ช่วงตระเวนข่าวเช้าตชดใครทำอะไรที่ไหนบ้างวันนี้ไปให้กำลังใจนะครับเจ้าหน้าที่ เรือทหารเรือฝ่ายหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำน้ำโขงเขตอุบลราชธานียิงประทะกับกลุ่มขบวนการลักลอบค้าไม้พยุงข้ามชาติที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงด้านอำเภอนาตาล ประมาณห้านาที ท่ามกลางสายตา ท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก ก่อนที่จะยึดรถกระบะหนึ่งคันพร้อมไม้พยุงยี่สิบหกท่อนและก็ยาบ้าบนรถอีกสี่เม็ด เจ้าหน้าที่ปลอดภัยทุกคนกลุ่มคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงคุ้ม ยิงคุ้มกันยิงเปิดทาง ยิงเปิดทางตลอดเวลานะครับอาศัยความมืดและก็ความชำนาญในพื้นที่วิ่งลงเรือหางยาวขนาดใหญ่ซึ่งมีไม้พยุงอยู่บนเรืออีกเป็นจำนวนมากแล่นออกจากฝั่งไปอย่างรวดเร็ว รอดการจับกุมไปได้ ช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับเจ้าหน้าที่ทหารเรือ จากหน่วยเรือรักษาความสงบเรียบร้อยตามลำแม่น้ำโขงอุบลราชธาราชธานีนะครับ กะสนธิกำลัง กับตำรวจกับทหาร ตำรวจตระเวนชายแดนในพื้นที่นะครับ กองกำลังสุรนารี ฝ่ายปกครอง ไปเฝ้าซุ่มนะไปเฝ้าซุ่มมีข่าวเข้ามาว่าสิมีการลักลอบ ค้าขายไม้พะยูง ไปเฝ้าซุ่มและก็ได้ยิงประทะกับกลุ่มขบวนการลักลอบ ขนไม้พยุงข้ามชาติ โอ้ยเขาเศร้าแล้วเนาะเพิ่นก็ยังค้าขายอยู่ <laughs> แห้งเหลือหน่อยแห้งราคาดีครับแต่ว่าเฮาถูกกดราคาครับเท่าที่ผมรู้มาถูกกดราคาหลาย แต่ก่อนเป็นพันสองพันครับคู่มือนี่เหลือแปดสิบบาทเหลือสองร้อย สามร้อยนึงเด้ครับเขากดราคาถึงขนาดนั้นแต่ว่าถ้าข้ามแม่น้ำโขงไปได้โอ้โห นะเขาได้กำไรบักอื้อเลยครับฉะนั้นเลยครับท่านอย่าไปขายครับอย่าไปขาย เขากดกำไร เขาเห็นแก่ <laughs> เขาเห็นแก่เฮาเขาสิว่าเฮาขี้หลายโพดเขาสิว่าเฮา ให้เงินตัวใดก็ตัดมาขายแต่เนาะคนไทยจะมันขี้หลายเขาสิว่าแล้วเนาะนะครับอย่าอย่านะครับอย่าทำอย่างนั้นนะครับ อันนี้ยิงกันประทะอยู่ที่ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับบริเวณแก่งกระเบา เขตบ้านโนนบกอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ประมาณนานประมาณหานาทีทำกลางสายฝนที่ตกลงมาอย่างหนักคือกันโอ้อาศัยความมืด มืดสำเล่ายังมือเสาเนาะ ขี่เรือข้ามไปฟังผลท่านที่คือกันเขาก็ได้โอ้ย ครับครับอ้าว ซอยกันเป็นหูเป็นตาเด้อแม่เด้อ ตำรวจตระเวนชายแดนเฝ้าระวังนะครับฝนตกในขณะนี้ฝนตกต่อเนื่องทำให้แม่น้ำมูลและก็แม่น้ำโขงนะครับระดับน้ำสูงขึ้น ด้านจังหวัดอุบลราชธานีก็สั่งจับตาพายุลินฟา ทำให้ฝนตกหนักที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ เพิ่นก็ให้หน่วยราชการหน่วยบรรเทาสาธารณภัย เตรียมช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นายวิรุธวิชัยบุญครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีรักษาการผู้ว่า มีหนังสือด่วนครับแจ้งมายังพื้นที่เสี่ยงภัย ยี่สิบห้า อำเภอในจังหวัดอุบลราชธานีให้เตรียม รับสถานการณ์พายุ ระดับสามพายุโซนร้อนระดับสามชื่อว่าหลินฟ้า ที่ขึ้นฝั่งประเทศเวียดนามเมื่อเที่ยงวานนี้ ได้มีอิทธิพล มาฮอดเวลานี้ละนะครับก็ยังมีฝนตกอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็กลายลงไปล่ะ จากพายุระดับสามมาเป็นระดับหนึ่งเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ก็ยังคงมีอิทธิพลทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของเฮา มีฝนตกหนักเป็นบางเป็นบางหม่องบางบอน แต่ที่สำคัญก็คือมืดครึ้มโดยทั่วกัน ส่งผลต่อปริมาณน้ำฝนที่ตกสะสมในลำน้ำในตัวจังหวัดครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแม่น้ำมูล น้ำซีน้ำเซ่เฮานี่แหละทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเป็นบางที่ต้องเน้นนะครับว่าเป็นบางที่นะครับ จึงให้หน่วยบรรเทาสาธารณภัยทุกหน่วยเตรียมเรือเตรียมกำลังพลไว้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับ ขณะที่แม่น้ำมูลที่จังหวัดอุบลราชธานีก็ยังคงปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องจากอิทธิพลน้ำเหนือไหลหลากลงมาสมทบกันนะครับอยู่ที่บริเวณสะพานเสรีประชาธิปไตยข้ามมาเมืองอุบลราชธานีข้ามไปฝั่งโน้นก็เมืองวารินชำราบ มีระดับน้ำสูงจากเมื่อวานนะครับแปดเซนติเมตรนะครับทำให้ มีน้ำสูง ขึ้นมานะครับแต่นะครับ ก็ยังอยู่ห่างอยู่นะครับยังไม่ล้นตาฝั่ง ยังโมล้นตาฝั่งครับ โดยมีอัตราการไหล หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อนาทีก็แสดงว่าไหลเร็วอยู่นะครับ แม้ว่าน้ำจะปรับขึ้นมา แต่ว่าก็ยังน้ำไหลเร็วอยู่ครับ ส่วนแม่น้ำโขงที่โขงเจียมเด้อแม่เนยเด้อแม่เด้อโขงเจียมโขงใจตะวันขึ้นก่อนไข่ผาชนะใดอุบลราชธานีแม่น้ำสองสีเพิ่นก็บอกว่ามีระดับน้ำปรับตัวขึ้นห้าสิบสองเซนติเมตรนะครับแต่ก็ยังห่างฝั่งอยู่ยังบ่ล้นคือกันนี่ก็ได้ ครับยังห่างฝั่งอีกหลาย ส่วนที่เขื่อนราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษนะครับ น้ำประมาณ ห้ามือครับจังสิไหลเข้ามาสู่อุบลราชธานีของเฮา อันนี้ก็บ่ทันล้นตลิ่งคือกัน ราศีสไลนะครับส่วนแม่น้ำชี เป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำมูลนะครับจะไหลจากอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรใช้เวลาสามวันนะครับจึงจะถึง แม่น้ำมูลอุบลราชธานีในตัวเมืองในตัวเมือง ราศีนี่ห้ามือ ครับ แม่น้ำชีแม่น้ำชี มหาชนะชัยยโสนะฮะ ส่วนสิฮอด สะพานมูลเมืองอุบลนะครับใส่เวลาสามวันน้ำกันอ้าวพี่น้องเฮาเป็นจังไดกะเบิ่งแย่งสุขภาพด้วยครับเด้อฝนตกมาหลายมื้อละ การหาปูหาปลา ไปหันมานี่ครับติดตามพยากรณ์อากาศ มันมื่นมันลื่นมันหนาวครับมันเป็นภัยต่ออันตรายร่างกาย สัตว์สาวาสิ่งนะฮะงูเหี่ยวเขียวกระป๋อมมาน้ำหนาหมู่นั่นแหละนะครับ ข้าเจ้าก็หนาวคือกันเฮาก็หนาวคือกันต่างคนก็ต่างอยากหาความอุ่นแต่ว่าก็ให้ระมัดระวัง ไม่ประมาทดีที่สุดนะขอรับ มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เงินทองของมายาข้าวปลาคือของจริงนะครับจากทางรายการเสียงชายแดนแฟนเพจ มื้อนี้ก็บอกว่าเกษตรกรยุคใหม่ผันตัวสู่นักธุรกิจอย่างเต็มรูปแบบ ปัจจุบันนี้นะครับโลกแห่งเกษตรกรยุคใหม่นี่ มันก็มาด้วยความก้าวหน้าของมือถือของดิจิตอลเท่านี้แหละครับผมทำให้ผู้ประกอบการทางด้านอาชีพการเกษตรนี่ ก้าวเข้ามานะครับ มีบทบาทในการใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่ บ่ได้ย่างลงไป อันฉีดยาคือเก่านะครับคู่มือนี้ใส่โดรนนะครับโดรน <laughs> ในการบินฉีด หรือว่าใส่เทคโนโลยีซอยติดเครื่องฉีดพ่นออกไปไกลๆอย่างนี้นะครับ นี่แหละ ถึงเวลาก็ให้น้ำถึงเวลาก็หยอดน้ำถึงเวลาก็ให้ปุ๋ย แม้กระทั่งเลี้ยงไก่คือกันถึงเวลา ครับเฮาก็ตั้งไว้ตั้งเข็มนาฬิกาไว้ถึงเวลานะครับคอมพิวเตอร์ก็ทำงาน ให้น้ำให้อาหารให้ยา โอ้ยอันนี้จะเป็น <laughs> ผมไปยืนเบิ่งอยู่ครับโอ้ถึงเวลาก็ดีครับนะแต่ว่าทำได้จริงๆทำได้นะครับอันนี้แหละครับเขาเรียกว่าเทคโนโลยี ใช้เทคโนโลยีนะครับมาช่วยในงานการเกษตรมันก็ง่ายขึ้น และก็ผันตัวเองจาก เกษตรกรธรรมดาชาวบ้านนะครับมาเป็นผู้ผลิต ผู้ผลิตก็หมายความว่า สร้างไว้หลายๆปลูกไว้หลายๆผลิตหลายๆครับ มีหลายแล้วก็เอาไปขายให้หมู่ อันนี้ก็เอิ้นผู้ผลิต มาเป็นผู้ จำหน่ายนะครับจากเกษตรกรดั้งเดิมมาเป็นผู้ผลิตแล้วก็พร้อมจำหน่าย กรอกใส่ถุงขายเองก็มีแล้วก็แปรรูปนะครับ ทำเป็นอาหารพร้อมกินนี่แหละ จัดจำหน่ายกลายเป็นนักธุรกิจไปแล้วก็มี จังหวัดยโสธรของเราก็มีหลายเจ้านะครับที่สีข้าว กรอกใส่ถุงนะครับ บรรจุถุงเนี่ยแล้วก็นำไปขายนะครับขายดิบขายดีเด้ <laughs> แม้กระทั่งผมไปมื้อนั้นไปสัมภาษณ์เพิ่นนะก็ยังบอกว่าโอ้ยบ่ได้กินดอกพี่ทองดีว่าซั่นนะครับปีนี้ก็ขายเบิดอีกคือเก่าแล้วว่าซั่นนะครับคันได้กินก็สิได้เป็นสีให้ใหม่แล้วว่าซั่น <laughs> สิได้เอาข้าวอยู่เล้าแล้วไปสีให้ว่าซั่นนะครับคันสิกินอีหลีก็ได้ว่าซั่นนะ บ่บ่ต้องกินถึงขนาดนั้นดอกผมว่าครับคันมีก็สิซื้ออุดหนุนอยู่บ่มีบ่มีเพิ่นว่า <laughs> อันถุงว่างอยู่นี่หลายร้อยถุงเนี่ยเขาเจ้าเหมาไปเบิดแล้วว่าซั่นนะอันนี้เฮ็ดส่งเขาบ่ทันแล้วว่าซั่นนะครับเฮ็ดมาข้าวอินทรีย์ แต่ว่ารูปแบบของการค้าการขายรูปแบบของการเฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนคุมื้อนี้เขาเจ้าใช้เทคโนโลยีเข้ามาแทนหลายอะนะครับ ให้ศึกษาเด้อครับเด้อถ้าพ่อถ้าแม่ที่ฮักแพงครับลูกหลานนั่นล่ะสิพาเฮ็ดพาทำมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียวก็สะดวกสำบายปานหยังล่ะครับคุมื้อนี้ แต่ก่อนนี่ต้องมานั่งจดเด้มื้อนี้ฝนตกมื้อนี้ฝนบ่ตก ต้องคอยเงี่ยงหูฟังวิทยุ คุมื้อนี้บ่ต้องครับมีโทรศัพท์มือถือเครื่องเดียว ขอให้มีเน็ต <laughs> เบิ่งยามใดก็ได้ ฟังเรื่องราวใดก็ได้ครับเทิง YouTube บ่ Facebook บ่ครับ อ่าได้เบิดครับพอดแคสต์ก็ยังได้เลยครับฟังเสียงท่องดี ไอ้ท่องดีบอกอยู่ในตอนนี้ก็ได้เลยครับจากมือถือของเรานี่โอ้ยจะมันสะดวกสบายมันมีแอปพลิเคชันต่างๆนะครับเราเรียนรู้สักนิดหนึ่ง โอนเงินก็อยู่นี่ ซื้อขายก็อยู่ที่นี่นะครับ ติดต่อบริษัทก็อยู่ที่นี่ส่งข่าวถึงลูกหลานส่งข่าวถึงคนซื้อส่งข่าวถึงคนขายนะครับ ครบวงจรอยู่ที่นี่หมดเพียงแต่เราศึกษานิดเดียวนะครับโดยต้องไม่โดยต้อง ไม่ต้องไปผ่านพ่อค้าคนกลางให้ลำบากเลยครับ ขอให้เราบริหารจัดการให้เป็นแล้วเราก็จะได้เป็นเกษตรกรยุคใหม่ มาเป็นผู้ผลิตขายเป็นนักธุรกิจแบบบ้านๆได้อย่างสบายนะครับอ้าวขอบคุณหลายๆครับขอให้ประสบโชคดีขอให้คิดพ้อเรื่องเล่าเรานี่ไวๆ อยากเห็นพี่น้องไทยอีสานมีงานทำมีเศรษฐกิจอันดีเอาเวลาเบิดแล้วครับซินเนเมอร์นิจาด้วยครับเด้อรายการเสียงชายแดนขอบคุณทุกท่านทุกคนที่ติดตามรับฟังนะขอรับขอบคุณชาวนาที่ปลูกข้าวให้เรากินรักเธอประเทศไทยผมธิติพันธ์ทองดีเจริญชัยจากลาโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ